เอาพี่น้องปรับชัดๆแล้วครับ นี่แหละครับน้องกับแก้กะ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ จับออกจากบ้านลูกสาวย่านครับทั้งลูกสาวทั้งคุณนายอยู่บ้านล่ะครับย่านคือกันหมดครับ เอา ให้น้องอยู่หันละครับนั่นครับที่ขึ้นไปแล้วไปอยู่นี่ละหาหมองอยู่หมองเศร้า อยู่หู้อยู่โกนนั่นละ สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับมื้อนี้ได้เลิกมาพ้อพี่น้องอีกแล้วครับหลังจากที่หายไปนานครับผมเพราะว่าโทรศัพท์ตกน้ำครับผมมีโทรศัพท์เฮ็ดคลิปครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อสันวันดีครับไปจัดการออกมาใหม่แล้วครับผมกับเครื่องถึกๆคือเก่าครับมื้อนี้ก็เลย สิมาอันปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยความซวยนะครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องมาปล่อยกับแก้ครับ จับน้องออกจากบ้านครับเพราะว่าลูกสาวผมย่านกับแก้ครับผมก็เลยได้จับออกครับนี่อยู่ในขวดนี้ครับอันนี้ก็เป็นธูปครับผม เป็นธูปเสี่ยงโชคครับ <laughs> มีธูปอยู่ในนี่อยู่6ดอกครับผมเป็นหยังจังเป็น6ลอตเตอรี่รางวัลที่1มันมี6ตัวเลขเด้อพี่น้องก็ใส่เข้าไป6ดอกครับแต่ว่าผมจะว่าจุดรถนะครับเขาจะเอาเสี่ยงทายออกมาจุดแค่อันเดียวครับพี่น้องอันนี้ก็ เป็นตัวกับแก้ที่เป็นที่เขาจะปล่อยครับนี่ครับปล่อยขึ้น กกโพใหญ่นะครับพี่น้องปล่อยน้องแล้วเขาก็จังสิมาอัน เสี่ยงทาย เอาธูปเอาโชคเอาลาภครับผมพี่น้อง อันหลังจากที่ซวยแล้วบัดนี้ก็สิโชคตัวครับบัดนี้ เนาะเดี๋ยวผมสิพาปล่อยน้องแล้วก็เอาโชคเอาลาภครับพี่น้องนี่แหละครับน้องกับแก้กะ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ จับออกจากบ้านลูกสาวย่านครับทั้งลูกสาวทั้งคุณนายอยู่บ้านล่ะครับย่านคือกันหมดครับ ผม จับใส่แล้วก็เอาใส่ในขวดไว้ครับอันนี้ก็เป็นเห็ดหู้เห็ดหยังครับให้อากาศเข้าครับพี่น้อง จับได้เมื่อคืนนี่ครับนี่ก็เป็นธูปครับ ที่เขาเอาไว้เสี่ยงทายครับผมเดี๋ยวปล่อยน้องขึ้น อันกกโพใหญ่แล้วนี่ครับขึ้นกกโพใหญ่แล้วเฮาจังสิได้มา เสี่ยงธูปเสี่ยงหยังกันเนาะพี่น้องเนาะเฮามื้อนี้เฮ้ยไก่มือ อันสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นออกแล้วครับ <laughs> เพื่อโชคเพื่อหมานครับผม อ่ะพี่น้องปล่อยน้องกันเฮา มาครับมาปล่อยน้องกันครับวันนี้ เอาเปิดฝากันครับ โอ้ยออกจังไดเนาะ โอ้ยตาย เดี๋ยวผมมีอันนี้อยู่ครับ เอานี่ออกกันครับ เอาออกมาบักละ ออกมาลาออกมา มาจะไปแล้วมา อ้าวในน้องแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องขึ้นไปนี่ครับบัดนี้ ไป หมดทุกข์หมดโศกหมดความซวยแล้ว ให้โชคให้หมาน เอาไปไปขึ้นไปนั่นละไป ไป ไปไป ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับเดี๋ยวพาเบิ้งครับ นั่นเด้พี่น้อง ไปแม่ไปแม่ ไปขึ้นไปถึงปลายบนเด้อ ไป เอา ให้น้องอยู่หันละครับนั่นครับที่ขึ้นไปแล้วไปอยู่นี่ละหาหมองอยู่หมองเศร้า อยู่หู้อยู่โกนนั่นละ ไปอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี ให้โชคให้ลาบเด้อบัดนี้ ไปพี่น้องเฮา ปล่อยน้องแล้วเอามาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบกันครับบัดนี้ มาครับพี่น้องหลังจากที่เขาปล่อยน้องไปแล้วครับ อันนี้ก็เป็นธูปครับ ที่เขา สิเสี่ยงหาโชคหาลาบกันครับผม เดี๋ยว เอานี่ออกกันครับ เดี๋ยวเอานี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ตกลงมาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วเขาก็เอาครับ ใส่มือนี่ เอาเด้อ หลังจากที่ดวงช่วยโทรศัพท์ตกน้ำไปแล้วครับ มื้อนี้ก็ปล่อยกับแก้เอาโชคเอาลาภ ก็ ให้ได้โชคได้ลาภเนี่ย อ่ะได้แล้วครับพี่น้องมาอันหนึ่งครับเอาจะเอาตัวนี้แหละครับพี่น้องในการจุด เดี๋ยว เอา มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับ มือสี อามุตตะโกก โตกันนี่เป็นโตกไม่จันครับผม <laughs> เอาเดี๋ยว เอาดินใส่สักหน่อยครับ เอาเด้อแม่ธรณี <laughs> นี่แหละครับ เดี๋ยว เอาติดตั้งไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับได้การ มานี่ แต่ร้านไฟแช็กผมนี่ <laughs> เอาละครับ ลมจักหน่อยครับผม <laughs> เอาลบๆ นะครับ เอาติดแล้วเด้พี่น้อง ติดแล้วเด้ เอาได้แล้วครับ เดี๋ยวเฮาสิตั้งไว้นี่ครับวันนี้ เอาได้การแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เฮาถ่ายอีกจักบึดหนึ่งครับ
Jayāsanāgatā
เอา ผมเอากล้องออกมาชัดๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิปล่อยไปเรื่อยๆ ครับผม เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ปรับชัดๆ แล้วครับ เป็นจั่งใดครับ <laughs> ปรับได้ส่ำนี้แหละครับผม นี่แหละครับพี่น้องตัวเลขกะหลังจากที่ธูปไหม้ไปหมดแล้วครับ หลังจากที่เฮาปล่อยน้องกับแก้ หลังจากที่ผมโทรศัพท์ตกน้ำซวยไปแล้วกะเอาน้องกับแก้มาปล่อยครับ กะ มาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภน้ำครับ เพื่อว่าสิโชคครับ หลังจากที่ซวยแล้วกะ ใส่วิจารณญาณกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ ว่า อันจังใดจังใดกะ <laughs> มื้อนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนความแล้วล่ะครับพี่น้องหลังจากที่เฮา เอาน้องกับแก้ปล่อยขึ้นบ้านใหม่แล้วครับ กะ หลังจากที่ผมช่วยโทรศัพท์ตกน้ำแล้วกะเอาน้องมาปล่อยออกจากบ้านย้ายบ้านใหม่ให้น้องเป็นต้นไทรไงครับก็ถือโอกาสขอโชคขอลาภน้องไปนำครับ กะ มื้อนี้อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ หลังจากที่บ่ได้พ้อพี่พ้อน้องดนครับเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าผมตกน้ำครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกแหกหมานครับของโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่ผมซื้อ มาถ่ายคลิป เฮ็ดช่องต่อครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับ มื้อนี้อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับสวัสดีครับ